มาพี่น้องตอนนี้เราก็ข้ามมาอัน อยู่ที่ ทางไทยไปที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเนาะครับเมื่อได้บ่อิ่มเลยเด้
เงินเบิดหรือว่าอิ่ม
ฮะ
บอกดี
อิ่มน้ำเงินเบิดน้ำ
ไปยื่น
เลย
เลยที่ไทย เปลี่ยนกันเขา
เปลี่ยนกันขับมา
สาธาได้หลูกเลยเขียวไทย
มันไม่ยินเดิน หนึ่งสองสาม
ไป
แม่ไปไทยน้ำหนุ่ม
ไป สบายดีพี่น้องตอนนี้ก็สิขามด่านเนาะ แม่นจุดขามเลยตอนนี้
แม่นแม่นแม่น
นี่พี่น้อง
นี่ค่ะ
เออ
จุดขามด่านต้นไปช่องเม็กเลยไปประเทศไทยเหยียบดินนี่แหละ
เขาอุโมงค์เนาะ
แอนเขา ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกเนาะ
ลัดทรงเสื้อของคอยแล้ววะ อะไรมาคือเหมือดเฮ้ย
เขาอุโมงค์กับสีเหมือนแน่เนาะพี่น้องเนาะ
ทันทีเราดูโม่ดูโม่มันก็ต้องมือ
เป็นอะไรแม่
โอ้ยกะมาอันนี้แล้วมาหายำเบิ่งตลาดกะลี่แถวช่องเม็กนี่แหละ
จากที่นี่จากโบเนาะ
จักสิมีหรือบ่
เขียนก่อน
นี่หอทางขึ้น มาพี่น้องตอนนี้เราก็ข้ามมาอัน อยู่ที่ทางไทยไปที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเนาะข้ามมาฟังไทยไปที่เรียบร้อยเลย <coughs> ขามมาหอดเรียบร้อยเลยพี่น้องเนาะ กระแดดแห้งเลยพี่น้องเนาะนี่น่าจะเป็นตลาดเขตตลาดนะ เขตตลาดเนาะ แต่ว่า เขาหายไปจากตำรวจเขาหายจากนั้นหอดด่านเลย นี่พี่น้องเนาะมาหอดพังไทยเรียบร้อยเลย <laughs> หอดเลยหอดเลย
Khamseng อีเมไปซื้อปลาหมึกทาน
ฮะ
อีเมไปเอาปลาหมึกทาน
อีแม่จงทองมากินปีปลาหมึกไข่อุ่นๆนี่ อ่ะปิ้งแห้งๆนี่
ปลาหมึกยังอันนี้
กินใหม่เดียวกินใหม่เดียว
ปลาหมึกยังคือตะปุด
ปลาหมึกไข่
เป็นแต่สั่งอะไร
เอา อ่ะสุกแล้วบ่นี่
สุกแล้วจ้า
ฮะเอามันสุกกว่านี้อีกบ่ได้บ่
มันสุกซ้ำนั่นล่ะเพราะว่าเขาต้มแล้ว
เออเอาซอยให้แน่
ซอยบ่ได้ค่ะ
ฮะต้องเฮ็ดจังได
ซอยบ่ได้มีแต่กัดอย่างเดียว
โอ้ยมันอันเขาในกรุงมันก็เป็นจังซี่แหล้วเนาะบ่เคยเข้ากรุง กัดโลดเพิ่นมาซอย
อันนี้ใส่ถุงกัดเลยนี่เขาถอดออกจังซี่นี่เขากัดเลย
โอ้ปลาหมึกไข่
เอาใหม่ใส่ข่อย
ปลาหมึกไข่
โตละ
เอาจับกัดจังซี่แหม
โตเท่าไรนี่แม่
ตัว30 จ่ายเด้อหนู
โอ้30 บาทบ่
อ
เออื
โอ้โอเคอยู่นะ
ม
จูงท้องมากินอันนี้นี่นี่โตนึงนี่ก็อิ่มตึก
ปลาหมึกไข่ ไข่มันค่ะไข่มัน
30 บาทเองบ่
มันเมื่อมันออกเมื่อจังมาแม่ซื้อ
อืม
โอเคอยู่นะ
เออ
จ้าถูกแบ่งกัน
โอ้
ก็คือว่าอันมื้อนี้มีงบให้อีแม่ติ้ง300
แล้ว
บาทพี่น้อง
อันกินจนท้องเพพุ่นแหละนี่
แม่น
300ซ้ำสิกินเนาะ
ตามสิกิน
เพราะว่าเงินทางฝั่งเฮาหั่น
จ้า
มันแข็งขาเงินบาทแข็งขาเนาะพี่น้อง
อาทายที่หมดจ้ะ คุณได้หันขาคุณบุ
ลูกหลานเด้สิให้แม่จักร้อย
ลูกก็มีแต่120 บาท
ร้อย
เอาเบิ่งสิเบิ่งค่ะที่หมด
อู้หอดเลยพี่น้องเนาะนี่เป็นฝั่งไทยเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่พระเจ้าอยู่หัวเนาะ อยู่นี่เลยพี่น้องเนาะ
กินได้แม่บ่
ตอกบัตรมาขามาเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้อง
เดียวผู้ละไม้ละไม้
เดี๋ยว Khamseng ไปหาอันซื้อน้ำกินก่อน
แบบนี้เขากินพร้อมกันบ่ได้ไข่
มาพี่พี่
มันใส่บ่ได้มันแตก
ให้กินน้ำก่อน พี่น้องฟังไทยเอ้ยมาหอดแล้ว
อะไรไหมคะเปล่า10 บาทจากเย็นๆเย็นน้องคนนี้ก็ได้ น้ำเดียวกัน ขวดละ10 บาทน้ำเปล่า
10 บาท
เอาแล้วน้ำอะไร เอาเย็นๆด้วยเนี่ยเย็นๆในถังก็มี อัน20กล่อง20อันนี้ก็20
นี่เป็นเป๊ปซี่
แท็กซี่15 บาทกล่อง อันละ15 บาท นี่
เบอร์รี่
เอาอะไร
กินจะได้ปะ
บ้าง พี่ใส่ถุงให้ แล้วแต่ เอาขาวเอาน้ำเด้อพี่น้อง10 บาท10 บาทนะจ๊ะ
อืม ได้เลย
ปลาคนที่คนทั้งหมด คนละ10ขวดละ10ละ10เอาจะขวด
ตัวนี้จักบาท15
แม่ที่หา
15อันนี้วะ
แบบสี่กับ15ของ
อืมอ่ะ
พ่อบอกฟองเดียว อะไรฟองเดียว10 บาทเปล่า เป็น40นะ
อืม
พ่อบอก
พอ
20 บาท
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวจ่ายเงินก่อนครับ ไปเด้
ข้าวกินน้ำเด้อจ้า
เอาไปละน้ำเดี๋ยวค่อยเอาอันนี้
40 บาท
เอาจับ คนสิจ่ายเงิน เอาไปละน้ำจะได้เอาไปละ
บ่กินกาแฟพุ่นน่ะ
นี่เอาเนี่ย
น้ำเปล่าก็ได้
จะเอาภาษีวะ
จะเอาอีหยัง
นี่เอาภาษีจะเอายังไง
เอาเย็นๆ
เอาน้ำเปล่า
สีแดง
เอาน้ำอันก็
เอาบอกเอาเย็นๆบอก
น้ำอันนั้นบ่มีเนาะ
โอ้อ่ะเย็นซะ มันเหนื่อยสิเหนื่อย
จะเอาตัวนี้เนาะ
ก็อยากได้น้ำอันสมๆบ่มี
น้ำส้มมีอยู่
พูดตุก
ใครเบิ่ง
เย็นเย็น ว่าได้จักบาทนี่คือตุกใหญ่แท้ <laughs> สิกินเบิดอยู่บ่
เอามา
อ้าว20 บาท
รวม
น้ำ ไอ้
เท่าไหร่ครับ
35 45น้ำเปล่าขวดเดียวเนาะ
45 บาท
น้ำเปล่าขวดเดียวไว้บ่มีมีคือกัน
บ่มี5 บาท <laughs> บ่มีให้
มีบ่น่ะ
เท่าไหร่
45
นี่ เยอะอันนี้โจกออกมามีซ้ำนี่
โอ้ เยอะบุญนะ
มาได้50
เยอะโจกออกมามีซ้ำนี่
สุดท้ายใครไม่เท่าจ่ายพี่น้อง
เอาเขาบ่มีอันนั้นเด้
ได้เด้อ
ไป
ไป
ขอโทษนำเอาหลอนนะ
เดี๋ยวเรา
อยากตุกสิ่งที่ใหม่แล้วค่ะ
เออ เอาไว้ก่อน
เอาไปก่อนบ่
เออสิฟ้าวกินเอามาข่อยสิถือ
มันสิเหีย
จะทอนเป็นเหรียญหันมาให้ข่อยเด้อ <laughs> แม่ไก่กิน หมึกไข่เนาะ ไม้ละ30 บาทพี่น้องอยู่บ้านน้องนัดไม้ละ30,000 กีบ ไข่เยอะ
มันไข่ มันเป็นไข่สด
ให้ดูจะซื้อมึงสิ เอ้า
มานะ
เฮ้ย
มันเป็นไข่สดนะ
อยากหนามเลย
ไป หาอยากน้ำซะมากินของข่อย
เอาเดี๋ยวก็หนามเนาะ
อ่ะไป พาอีแม่ไปซื้อเกิบ
ไปใช้ต่อเนาะ ตาที่งานก็
ย่างไปติดเกิด
มาหอดแล้วพี่น้องนี่ก็บูกัน นี่พี่น้องเนาะ ครั้งแรกนี่เซเว่นอีเลเว่น
ตอนนี้เราก็จะมาทรายสีที่ประเทศไทยพี่น้อง
ใช้สายสิ
จะมาใส่หาสบ
เซเว่นอีเลเว่นพี่น้องมาหอดแล้วนี่ อย่างว่าคือเซเว่นเนาะ บูคือกัน วันนี้เราจะกินอะไร ครั้งแรกเนาะ
เอายังจ้ะ
มีทรายสีมีเกี๊ยว
เอายังแหละ
เอาอะไรครับ
แม่เอายังแม่ เอา มีเกี๊ยวหมูแดง จะเอาบ่
ข่อยเอา
จะ เอามีซะ
ข้าวหมูแดงมีข้าวหมูแดงมีบะหมี่เกี๊ยวมีเส้นเล็กเส้นหมี่ขาวค่ะ
เส้นเล็กเอาเส้นเล็กบ่
อืม
เส้นมีขาว
เส้นเล็ก
เอาเส้นเล็ก
บ่เคยกิน บ่เคยกินพี่น้องเอ้ยเส้นเล็ก
จะ
เส้นเล็กกับหยัง
บอกไทยก็บ่เป็นเส้นเล็กก็คือเส้นเฟ้อเฮานั่นแหละ แม่นเส้นเล็ก หาข้าวมาเสิร์ฟจะสิฮู้เอง
มากินอันนี้ครั้งแรกพี่น้อง ตาย <laughs> บ่เข้าอันนี้วะ
อ๋อโอ้ยซื้อยาดมคนนี้ติ
หึ
ไปไปไปอยากได้ยาดม
มีอยู่บ่เกิบแตะอยู่ไปเบิ่งบ่ ย่างเข้าไปเบิ่งเกิบแตะนี่เดี๋ยวไปเจ็บตีน
ไป
เข้าไปตัว
เอามาเด้อนะแม่บ่มีเงินได้นี่
หึ
บ่มีเงินได้นี่
ยังมีเงิน
เออ
จะไปซื้อไหมยัง
ซื้อยาดม กาโปชี
คือ
เบิ่งเกือบแตะ
ไป ไปไทยนำ
ถ่ายยังเขามันใส่ถ่าย
ไปก็ไปไทย
เข้าบ่อย
บ่เบิดอย่าสุมาเด้อ
โอ้
<laughs> บ่ได้มื้อนะคันบ่ได้คันบ่เบิดบ่ได้มื้อ
บ่ได้ กันบ่เบิดนี่
อ่ะถ้าอันนั้นก่อนพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเส้นเล็กเส้นอิหยังนี่แหละถ้าเบิ่งพี่น้องมันสิมารูปแบบใด มาพี่น้องมาแล้วเนาะตอนนี้เนาะกะ
เอามาแต่ไสนี่
หมดเรือป้าบ่
มาเก็บ
อันนี้นะจะเป็นเส้นเล็กนะ
เส้นเล็ก
เส้นเล็กนะพี่น้อง
บ้านข้อยเขาเอิ้นเฝอ
เส้นเล็กอันนี้อันเส้
บะหมี่เกี๊ยว
นบะหมี่
อันนี้เกี๊ยว
เออ ตัวนี้เป็นเส้นเล็กเนาะ จักสิว่าจะได้พี่น้องบ่ไทยบ่
เส้นเล็กน้ำใส
มาพี่น้อง
เจ้าบ่ค่อยได้เบิ่งหยัง
ปรุง
ใช่สิ
บ่มีอันนั้นเนาะ
นี่สิบ่
ยัง
อืม
พริกเจียวนะ
พริกเจียว มันคือบ้านเฮาเนาะ
ลองเบิ่งพี่น้องเนาะสายสีพี่น้อง มีสายสีมีเกี๊ยว
ใช่
ของข่อยอืดเลย
ช้อนน้ำแล้ว พี่คะเพิ่มน้ำให้หน่อย
ชิมก่อน
ชิมแล้วมันบอกว่า อยากออกแบบน้ำมีไว้ใบโดด ไปย่างเซเว่นเมื่อกี้นี่พี่น้อง
เป็นจั่งใด
เบิด44 บาท นี่นี่เบิ่ง
นี่เพิ่นเข้าเซเว่นเนาะ
อันนี้อยู่บ้านข้อยก็15,000เลยพี่น้องโอ้10,000เลย
อยู่นี่แล้วบ่ได้
บ่จัก
จักบาท
ประมาณ <coughs> เด้อ อันนี้หัน10 บาท อันนี้นี่5 บาท อันนี้ก็ต้อง10 44 บาท อันนี้ก็ต้อง19 บาท เอ้ย29 บาท อันนี้ ก็บ่แพงเนาะ
แซ่บพี่น้อง เข้าท่าเฮ้ย
อยู่บ้านเพิ่นบ่กินกะปิเนาะพี่น้อง บ้านเพิ่นกินกะปิไหม ชอบมีเขาอิหยังอะน่ะ AT อิหยังเกาะ
ข้าวกล่อง
ข้าวกล่อง AT ข้าวกล่อง
แม่ยังอัน ที่สมสม สี
หมูแดง
เออ หมูทาซี
หมูทาสี มันบ่แม่นหมูทาสี เขาพูดว่าจะบ่กินลูกชิ้นเฮ้ย
มาพี่น้อง เดี๋ยวกินแล้วเฮาสิ เดินต่อจั่งใดก็ยังบ่รู้เนาะ เพราะว่าครั้งแรกในชีวิตอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปทางใดจั่งว่ากันเนาะ
เห็นสังเกตเบิ่งเด็กน้อยอยู่บ้านเพิ่นเนาะที่ตัดผมบ๊อบ
นักเรียนใช่
นักเรียน ส่วนหลายเขาจะมักตัดผมบ๊อบอยู่แล้วเนาะ ทรงนักเรียน ทรงนักเรียน
กินไม่อั้น
สุดยอดพี่น้อง งบมา1,000มื้อนี้ ว่า สิ เหลือหรือบ่พี่น้องสิพอหรือบ่เนาะ ไปเบิ่งนำกันนั่นแหละเนาะ
จะได้มาบ่พอมือตลาดพี่น้อง
แล้วมาเมื่อวานนี้เนาะโอเคเลยมาเมื่อวาน เขาว่ามีคอนเสิร์ตนำอีกเมื่อวาน แต่มื้อนี้บ่ฮู้มื้อนี้บ่กลับก่อนได้บัด
อ่ะแม่งก่อนแม่เมื่อเราจึงถามประวัติ
เมื่อได้บัด
เอามาจ่ายกันสิแหละ สิไปใส่
เมื่อได้บัดอิ่มเลยเด้
เงินเบิดหรือว่าอิ่ม
ฮะ
บอกดี
อิ่มน้ำเงินเบิดน้ำ
ตัวได้นี่นะนี่พี่น้องเอ้ยนะเรียกลอกแรกลอกแรกพี่น้อง
เรามาครบเลยเนาะ
แม่
มาใช่ไหมยา
เอื่อยหันแม่อเมซอนน้องไซเวลเลี้ยงอเมซอน ครับเป็นมือกล่องไห้คุ้มพี่น้องคุ้ม
น้องไซ
เอ้ยน้องแมวใจดีพี่น้อง
อันนี้ก็สิเลี้ยงอยู่บ่นี่ใช่ไหม นี่ก็สิเลี้ยงอยู่บ่นี่
วันนี้จะรำใจ
บ่เขาเลี้ยงในชามเลยเด้อนี่
จะรำใจ
อ้าวว่าอิ่มละ
บ่มีเงินบ่มีเงิน
บ่แม่นว่า
ไก่บ่กิน
บ่มีเงิน
เอาเอ้ยแต่ดำสร้างและบ่
จักหน่อยเอื่อยจังสิสั่ง เอื่อยกินอันนี้
อันนี้งบของตาด
อีแม่งบเท่าไดเนาะ
300
300เอ้ยแต่ดำเอาให้300นะงบมื้อนี้
ำไอ้300
300ก็ซ้ำสิกินแล้วแม่เอ้ยกินบ่เบิดเลยดอก
วันนี้ลูกเองหันงบ500นี่บ่ฮู้ว่าสิรอดบ่เนาะ น้องลาดใจยังแน่แหละอยู่ในเซเว่น
มันจะยาลม
พี่น้องเอ้ย
เขาเซเว่นเขาไปซื้อยาดม
มาฟังไทยทั้งที่ซื้อยาดม
บาทเนาะมันแพงเด้บาทพันอันนี้แค่20 กว่าบาทเอง ซื้อไปขายอยู่
9 กว่าบาท เพิ่นมาหัน เฮ็ดอีซัง
บันไดจึงมากัน
คิวโค้ดบ่เพิ่น เฮ็ดอีครั้งอันนั้นไปซักยา20 บาทเพิ่นก็ได้10,000
เดี๋ยวเรามานั่งพักผ่อนนั่งกินข้าวซั่นซะเนาะมันก็แดดแน่เนาะ
เห็นเซเว่นแล้ว
แดดแดดแดด นี่แหละเซเว่นเนาะอยากเข้าไปไหนอยู่บ้านเขาพี่น้อง
ได้ดี
จังมันสิเป็นจะได้
มันก็เป็นเซเว่น
เขาไปในไปศูนย์ของเขาตกแต่งเอากู้บ่ได้เมื่อเลยแม่เอ้ย
มันเป็นตาอีโต
มันก็เป็นเซเว่น
ย่านบ่ได้เมื่อเนาะ มาบ้านเมืองเข้าครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้ อิ่มแล้วบ่
ยัง ทันอิ่ม
ให้งบเมีย500
อร่อยหักใจน้ำเฮา
แม่นเนาะกำลังสิว่า
นี่กระจาย
ให้500
ใจ
เออให้500ไว้ก่อนเนาะ
มีผัวหายงบเด้เนาะสมัยอิสาคนมีผัวมีเมียแต่
บ่มีหันลีแล้ว
แบบซัพพอร์ตละวาหันบ่ถ้าอยากตกนรกให้เอาผัว ถ้าอยากขึ้นสวรรค์ให้เป็น
อยากได้ผัวฝรั่งอีก
แต่บ่ง่ายเอ้ยตั้งใจกินได้ไหม
นี่คนโสดนี่เป็นแบบนี้เห็นดอกคนโสด ก็โสดเป็นแบบนี้
ไอ้ Khamseng
สิให้เขาโซ่ได้ไหมเอ้ย
ก็บ่ให้แม่เฒ่า
เออ
ให้แม่แน่
โอ้ยนั่นแต่ว่า
ให้แม่แน่
ใจปั๊บออกกล้องได้ไหม ใจปั๊บออกกล้อง
โอ้เสียงสั่นนี่
น้องลาได้เรียนหลายขนาดเลยเนาะ
5 บาท
นับเบิ่งน่ะจักบาท
พ่อ อันนี้2 บาทบ่
สิมีอีสัง
50 บาท
บัก2 บาทสิมี
15 บาท
นี่แหละพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิไปไสต่อเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเดี๋ยวเราพาพี่น้องเลาะเบิ่งอีกเนาะพี่น้อง ว่าเฮาสิเข้าไสแหน่เนาะเฮาก็บ่ฮู้จักทางสิไปคือกันพี่น้องเนาะ เลาะไปเรื่อยๆแหละพอตัวใดก็มักก็แวะเบิ่งแวะชมแวะกินแวะ เบิ่งนำกันแหละเนาะพี่น้องเนาะครั้งแรกพี่น้อง ร้อนแน่อากาศมันร้อนแน่พี่น้องตอนนี้ก็2โมงกว่าเนาะ2โมงกว่าหรือบ่าย2โมงเนาะประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ก็มาแวะกิน มีกิน ไส้ซีเนาะมีไส้ซีอยู่ หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นพี่น้อง นี่เลย ใส่ละป้าย นี่ป้ายกันเนาะ มาครั้งแรกก็เห็นป้ายนี่ก็ อันนั้นเลย คนลาวเขาข้ามมาไทยครั้งแรกก็สิแนมเห็นเซเว่นนี่แหละก่อนเนาะพี่น้อง เอาเซเว่นนี่แหละก่อนเนาะ ไป
บ่ Khamseng ให้เอ่ยถามก่อนบาทหนึง